ท่านดีขึ้นแล้วใช่ไหม ผมได้นำเกี๊ยวมาให้ท่าน เออไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว เจ้า เจ้าผู้จัดการ ผมไม่ชินกับเกี๊ยวตัวเล็กนั้น มีเนื้อแค่นั้น คำเดียว เหมือนให้อาหารแมว ไม่ชิน ไม่มีรสชาติเลย ผมรู้ เซียวหลานได้บอกผมโดยเฉพาะ ท่านชอบกินเกี๊ยว ดังนั้น ผมจึงทำเกี๊ยวฮูโจขนาดใหญ่ให้ท่านโดยเฉพาะ ท่านลองชิมดูว่าถูกปากหรือไม่ หอมจริงๆ อ้าว ช่วงนี้ ท่านเป็นผู้จัดการใหญ่ขนาดนี้ ท่านยังทำอาหารเองได้อีก พ่อ กินแอปเปิลหน่อย คือว่าพ่อของผม ท่านเสียชีวิตตั้งแต่ยังหนุ่ม ดังนั้นทุกอย่างต้องพึ่งพาตนเอง ก็เลยทำได้ทุกอย่างบ้าง เด็กน่าสงสารนี่ ผมไม่ต้องไม่ต้อง พ่อ ท่านกินเถอะ เซียวหลานให้บ้านกับผม ตอนนี้ฉันก็มีพ่อที่สามารถดูแลได้แล้ว เซียวหลาน เธออยู่บ้านต่อไป ห้ามรังแกเฉินกวง เด็กคนนี้ไม่ง่ายเลย งั้นฉันไปตักน้ำให้พวกเธอนะพี่สะใภ้ เธอหัวเราะอะไรอยู่ ฉันหัวเราะเพราะฉันรู้สึกว่าในโลกนี้ สิ่งที่ดีที่สุด คือเขารักเธอ เขาก็รักเธอ ไม่ใช่เหรอ นี่ถูกต้องไหมเธอมาทำไม มาที่นี่เพื่อทำอาหารเช้าให้เธอ ฉันได้ยินแม่พูดว่าเมื่อคืนเธออยู่ที่โรงพยาบาล ช่วยพ่อทั้งคืน ทำไมเธอไม่หาคนดูแลล่ะ คนดูแลพวกนั้นมือหนัก เธอไม่สงสารพ่อเหรอ ฉันเห็นพวกเขาทำให้พ่อลำบาก ฉันก็รู้สึกไม่ดีในใจ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย จริงๆแล้ว ฉันรู้สึกดีใจมาก เธอเหนื่อยขนาดนี้แล้ว ยังดีใจอยู่เหรอ ฉันยังจำได้ว่าครั้งแรกที่ไปบ้านคุณ พ่อคุณเพื่อปกป้องคุณ เขายังทำหน้าดุใส่ฉันเลย ฉันรู้จักนายดี นายไม่ใช่คนดีอะไร ออกไปจากที่นี่สัก ครอบครัวเซินไม่ต้อนรับนาย ตอนนั้นฉันคิดว่า ที่แท้มีพ่อคอยปกป้อง เป็นความรู้สึกแบบนี้ พ่อของฉันล่ะ ท่านจากไปเร็ว ตั้งแต่ฉันจำความได้ ฉันต้องเป็นที่พึ่งของคนอื่น ฉันเปิดโรงงานเลี้ยงครอบครัว ปกป้องแม่ของฉัน และน้องสาวของฉัน ฉันชินแล้ว ชินกับการเป็นที่พึ่งของคนอื่น แต่วันนั้นฉันเห็นลุงปกป้องคุณ พูดตามตรง ฉันรู้สึกอิจฉา ที่แท้มีครอบครัวคอยสนับสนุน เป็นความรู้สึกแบบนี้โจเฉินกวง เราคือครอบครัว ต่อไปฉันจะคอยสนับสนุนคุณ ที่โรงงานมีเรื่องด่วน อาหารเช้าอุ่นอยู่ในครัว อย่าลืมกินนะ คุณเจ้ายังไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะ ไม่สามารถหยุดงานได้แม้แต่วันเดียว คนไหนล่ะพนักงานทุกคนของบริษัทถันกวง ตอนนี้มีประกาศด่วน ตามที่คุณเจ้าถันกวงได้ตัดสินใจ เพื่อขอบคุณพนักงานทุกคนที่ทำงานหนัก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโรงงานจะหยุดหนึ่งสัปดาห์ หยุดงานพร้อมรับเงิน นี่คือ ในเดือนที่ผ่านมา เวลาทำงานล่วงเวลาของทุกคนในแต่ละสัปดาห์เกิน ยี่สิบ ชั่วโมง เพิ่งเสร็จจากวันคนโสดฉันคิดว่าให้ทุกคนหยุดงานพร้อมรับเงินหนึ่งสัปดาห์และได้ใช้เวลากับครอบครัว คุณเจ้ายังได้ซื้อของขวัญให้กับครอบครัวของพนักงานทุกคนจาก เจ ดี ดอท คอม ซื้อของขวัญแบรนด์ดัง ขอให้คุณเจ้ามีชีวิตยืนยาว ทุกคนทำงานหนักมากนะมารอรับของขวัญกันได้เลย ขอบคุณ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือฉันอยากให้ตัวเองได้หยุดพัก ได้ใช้เวลากับคุณอย่างเต็มที่ คุณเซินดูสิ โรงงานถุงเท้าทองคำนี้ไม่เพียงแต่ขโมยภาพของเราแต่ยังรวมถึงหน้ารายละเอียดสินค้าเจ็ดก็เหมือนกันทุกประการราคาส่งตรงแบบลดครึ่งหนึ่ง ยังส่งสินค้าที่มีคุณภาพต่ำบรรจุภัณฑ์ก็เหมือนกันลูกค้าจะรู้ได้อย่างไรว่าใครคือของปลอมทุกคนในออนไลน์กำลังด่าเรา ตอนนี้ย้อนกลับไปดูปี สองพันสิบสาม ตอนนั้นโอกาสในอีคอมเมิร์ซมีอยู่มากมายแต่ก็เต็มไปด้วยวัชพืชของเลียนแบบและการขโมยภาพกลายเป็นเส้นทางที่เร็วที่สุด พวกเขาเข้ามาอย่างง่ายดาย กลับกลายเป็นว่าหลายร้านค้าที่ทำงานอย่างจริงจังต้องลำบากในการเดินหน้านั่นคือการทดสอบของยุคสมัย ทดสอบว่าคุณเชื่อหรือไม่แค่ทำผลิตภัณฑ์อย่างจริงจังเรื่องที่เรียบง่ายที่สุดนี้จริงๆแล้วสามารถอยู่รอดได้ เซียวหลิน คุณอยู่ในกลุ่มลูกค้าหลักของเราส่งประกาศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำหรับผู้ที่ซื้อผลิตภัณฑ์เสี่ยวกวงของเรารุ่นอัปเกรดของผลิตภัณฑ์ขาเรียบแท้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดขอแค่ไม่พอใจเราจะส่งคืนฟรีคุณเซินต้นทุนนี้สูงเกินไปแล้วกำไรของเราเดิมก็คุณทำตามที่บอกเถอะตอนนี้เครดิตสำคัญกว่ากำไร บัญชีของโรงงานถุงเท้าจินกวงเราค่อยคิดบัญชีทีหลังตอนนี้การรักษาแบรนด์คือสิ่งสำคัญที่สุด คุณเซินทำใหญ่จริงๆ ส่งคืนฟรี ฉันดูว่าคุณจะทำได้อีกนานแค่ไหนเรียกแม่บ้านมาหน่อย เอาขยะที่ไม่เกี่ยวข้องนี้ออกไปให้ฉันทำความสะอาดออกไปใครบอกว่าฉันไม่เกี่ยวแล้วฉันมารับเพื่อนร่วมงานใหม่ของฉันไปทำงาน ตอนนี้ฉันเป็นผู้อำนวยการฝ่ายบุคคลของโรงงานถุงเท้าจินกวงเพื่อนร่วมงานของคุณหลี่เจียหวังเจียได้เข้าร่วมกับโรงงานของเราแล้ว สวัสดิการก็ เงินเดือนโบนัสและสวัสดิการทั้งหมดเป็นสองเท่าของเสี่ยวกวง คุณเซินโบนัสเพิ่มเป็นสองเท่าโบนัส ใครให้คุณวัดเล็กแบบนี้เลี้ยงพระจริงๆไม่ไหว เข้าทำงานก็มีซองแดงเซ็นสัญญาเงิน คุณ ขอโทษครับคุณเซิน ภรรยาผมเพิ่งตั้งครรภ์ที่บ้านต้องการเงิน ให้ คุณเดา ผมจะให้ลูกค้า สั่งซื้อสินค้าของคุณพร้อมกันได้ไหมและสินค้าปลอมของผมแล้ว ส่งของปลอมให้คุณ คุณจ่ายค่าขนส่ง ผมไม่มีต้นทุนเลยนะ ไปกันเถอะ นี่คือการซื้อของจริงแล้วคืนของปลอมอย่ามองเลยน้องมาเรื่องที่ประหยัดเงินและได้ประโยชน์ใครก็ยินดีทำตอนนี้ผมฝากความหวังไว้ที่สำนักงานใหญ่ของเฉินกวงสายการผลิตของเราเร็วกว่าและมีปริมาณมากกว่าสินค้าลอกเลียนแบบของจินกวงเร็ว ส่งออกมากพี่เสี่ยวหลาน แต่ผมได้ยินว่าที่โรงงานถุงเท้าจินกวงได้ติดต่อโรงงานใหญ่และเล็กแล้วขยายการผลิตแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะไปหาเจ้าเฉินกวงคิดหาวิธีหน่อยขอแค่ร้านยังอยู่ฉันเชื่อว่าลูกค้าเหล่านี้ยังคงอยากซื้อของที่มีคุณภาพดี เสี่ยวม้า คุณเซินแพลตฟอร์มได้ออกคำเตือนอย่างรุนแรง เพราะอัตราการคืนสินค้าที่ผิดปกติของเราและรีวิวที่ไม่ดีทำให้ร้านค้าถูกจำกัดการเข้าถึงถ้าการอุทธรณ์ไม่ผ่านจะถูกปิดร้านอย่างถาวร เจ้าเฉินกวงเจ้าเฉินกวง เจ้าเฉินกวง คุณเซิน เจ้าเฉินกวงล่ะทำไมเขาถึงไม่เจอฉันคุณเซินผู้จัดการโรงงานไปประชุมที่จังหวัดจริงๆถ้าเขาไปประชุมก็ไม่สามารถหยุดสายการผลิตของฉันได้ให้หยุดสายการผลิตของฉันเถอะไม่รับโทรศัพท์ด้วยคนก็หายไป พี่สาวของฉันนี่ก็จริงๆไม่มีทางเลือกเฉินกวงนอกจากเครื่องมือขาแล้วยังมีสายการผลิตอื่นๆตอนนี้สายการผลิตที่ทำให้กับคนอื่นลูกค้ารายใหญ่บางรายได้ส่งจดหมายสอบถามมาแล้ว กลัวปัญหาคุณภาพของเสี่ยวกวงจะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงแบรนด์ของพวกเขา คนงานอีกหลายร้อยคนในโรงงานยังต้องมีอาหารกินนัก สายการผลิตของเสี่ยวกวง ต้องหยุดชั่วคราวก่อน